โอ้สมุน สมุนไข่มามาเลาะแต่เช้าเลย โอ้ นี่ต้อง ถ้าเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งต้อง ล้อมดีๆละ คืนล้อมไม่ดีเซ็ตมันแน่ ดูมันมาเลาะแต่เช้าเลย หมาไข่ ไม่เคยเห็น ดูดิ ดูดิ ดูดิมันไปเที่ยวไหน โอ้วิ่งไปทางสวน โอ้ ขอตามไปดูดิ ขอตามไปดูหน่อย เพื่อการประเมิน ประเมินว่า ถ้าเราเลี้ยง ลงไก่อีกชุดหนึ่ง ชุดใหญ่ จะเสี่ยงภัยกับหมาพวกนี้ไหมนี่ อืม เลี้ยงชุดใหญ่ จะเพียงภัยกับหมาไหมน้อนี่ มาทางนี้โอ้โห ไปโคมคามโคมคามอยู่นะ ต้องหาที่ที่ปิดกั้น ให้ปลอดภัยกว่านี้ มาเลาะเนี่ย โบโบ มามาลูกมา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 เป็นมิตรกันมา มา เดินมาเร็วเร็วเร็ว มาเดินมาเดินเดินไปเดินไป ผ่านเลยข้าให้ผ่านไป ไปผ่านไป ผ่านไป ไป ข้ามาดูว่าพวกเองลูกไหนมาเนี่ยฮะ เป็นหมาใคร อ๋อมันมา โอ้มันเล่นวิ่งทะลุปุโป่งมานี่ก็ยุ่งเลยดิถ้า เราเอาไก่มาลงชุดใหญ่นี่เขามีแปลนอยู่เอาไก่มาลงอีกชุดใหญ่เลย ได้งบได้เงินเกษียณบำนาญมานี่ เดี๋ยวเอาลงอีกชุดหนึ่งละ ไม่ซื้อละหวยแบบปังๆมาเลี้ยงไก่ดีกว่า ยังจะได้ผลผลิตเจริญไปข้างหน้า หวยแต่ไม่ใช่ว่าทิ้งไปเลย ซื้ออยู่ที่แค่ เลขที่ใจรัก แต่ไม่เอาแบบปังๆละ เออ โอ้ต้องหาวิธี ปิดกั้นตรงนี้นี่ เออใช่ใช่ ทำประตู ทำไอเดียทำประตูปิดกั้น ดึงเข้าดึงออกได้ เออไม่ใช่ปิดทั้งหมด ปิด เปิดได้ เพื่อป้องกันสุนัขร้าย เออใช่ใช่ได้ไอเดียละ สังเกตเห็นมันวิ่งโพลนเข้ามานี่ ทะลุปุโป่งไปน่นไปเหลือละ ถ้ามีไก่ถ้าไม่ ใส่ใจก็ รู้อีกทีก็เรียบบุตรไปได้เรื่องอย่างใดนี่ โอ้ เคเคเค ต้นไม้สัก